สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะได้เรียนรู้ตัวอะไรอ่ะเราเรียนรู้ตัวอะไรไปแล้วบ้าง เดี๋ยวมาทบทวนกับ Punim ก่อนเลย นั่นก็คือ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด ใช่ไหมคะอ่ะให้เด็กๆนะคะ พูดตาม Punim กอไก่ ขอไข่ ขอขวด เอ๊ะแล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าวันนี้เราจะเขียนตัวอะไร เยี่ยม ยกนิ้วโป้งให้สองนิ้วโป้งเลยนะคะ วันนี้เราจะเขียนตัวคอควายนั่นเองนะคะ อ่ะเด็กๆลองเขียนคอควายกลางอากาศไปพร้อมๆกับ Punim เร็วค่ะ จิ้มโค้งขึ้นลากลง โค้งขึ้นมา ทำหลังคาแล้วลากลงมา แค่นี้เองนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเขียนได้นั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันก่อนเลย ทำไม Punim ต้องให้ท่องทุกวัน เด็กๆคงจะสงสัย เพราะว่าคุณครูนิ่มนะคะ ก็อยากให้เด็กๆจำให้ขึ้นใจนั่นเองค่ะ เป็นการทบทวนในทุกๆวันนะคะ เด็กๆจะได้ไม่ลืม ถ้าพร้อมแล้วเราไปท่องกันเลยค่ะ
กอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฝาโนหนูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีสอโซ่ลามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันตอปะตักหุนหันทอทานเข้ามารอ ทอนางมนทอหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถมบอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราวว่าแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบส ผ้าโลจุลาท่าพยอออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต
หยิบหนังสือแบบฝึกพยัญชนะไทยขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้าคอควาย หลังจากนั้นดูวิธีการเขียนจากคุณครูนิ่มก่อนนะคะเด็กๆ
คอควาย เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา คอควาย เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา
เริ่มเขียนได้เลยนะคะ เริ่มจากที่ตัวใหญ่เหมือนที่เราเคยทำก่อนเลยนะคะ แล้วค่อยๆลากตามเส้นปะมาเลยค่ะ ตัวอย่างของครูนิ่มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงนะคะ โดยการที่ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนที่เด็กๆจะออกไปที่ชุมชนนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขในการเรียน และพบกับ Punim ใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ บ๊ายบาย